สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมมา เรามาต่อข้อที่เจ็ดกันเลยครับผม คราวนี้ครับ มีกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้างสิบเมตรสิบเซนติเมตรยาวสามสิบห้าเซนแล้วก็สูงหกนะครับ โอเคนะ คราวนี้คือการหาอะไรครับเกี่ยวกับความจุน้องเห็นคำว่าความจุไหม ถ้าพูดถึงความจุ คือการหาอะไรครับ คือการหาปริมาตรนะครับมันคือการหาปริมาตรนะครับ มีกล่องนะครับ มีกล่องอยู่สองใบ ใบแรก นี่แหละใส่กล่องเป็นกล่องเป็นกล่อง นะครับ กว้างสิบเซนติเมตรยาวสามสิบห้าเซนติเมตรสูงหกเซนติเมตรนะครับโอเคนะ นะ เกี่ยวกับความจุแล้วใบที่สองล่ะเป็นยังไงครับ ใบที่สองเป็นรูปลูกบาศก์นะครับ ที่มีความสูงเท่ากับใบแรก นะสูงเท่ากับใบแรก ถ้าลูกบาศก์เนี่ยแต่ละด้านมันจะเป็นไงกันหมดเลยครับ แต่ละด้านจะเท่ากันนะครับโอเคไหมทุกด้านจะเท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าความสูงมันเท่ากับใบแรกนะครับ ซึ่งความสูงของใบแรกเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหกเซนติเมตรแต่ว่าแต่ละด้านของรูปที่สองก็ต้องหก หก หกโอเคไหมครับ นะหก หก หก ถูกไหม แล้วเขาถามว่ามีความจุต่างกันกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรก็แสดงว่าข้อนี้ให้หาปริมาตรของใครของมันโอเคไหมแล้วเอามาทำอะไรกัน แล้วก็เอามาลบกันนะครับเพราะว่าถามว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่คำว่าต่างกันในที่นี้ก็คือแค่จับมาลบกันเท่านั้นเองครับผม เพราะฉะนั้นน้องก็คูณเลย สิบคูณสามห้าคูณหกครับ โอเคนะของอันแรก ข้อที่สองก็คืออะไรครับหกคูณหกคูณหกนะครับ โอเคนะ ตอบเท่าไหร่ครับสามสิบห้าคูณหก หกห้าสามสิบ ลบสามคิดในใจได้ไหมหกสามสิบแปดสองพันหนึ่งร้อยโอเคไหมครับ ถามไหมคิดในใจก็ได้แต่ห้ามคิดนอกใจนะครับ นะ อันที่สองล่ะคิดในใจได้ไหมอย่าคิดนอกใจนะหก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  ได้สองร้อยสิบหกโอเคไหมครับ นะข้อนี้ไม่ยากนะก็คือคูณเลขเฉยๆแล้วเสร็จแล้วก็จะมาทำอะไรกัน จะมาลบกันนะครับ สองพันหนึ่งร้อยลบสองร้อยสิบหกครับ จะได้เท่าไหร่ครับสิบลบหกเหลือสี่ เก้าลบหนึ่งเหลือแปด สิบลบสองเหลือแปดตอนนี้โดนยิ้มไปหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะครับ โอเคนะแต่ว่ามันก็จะต่างกันอยู่กี่ลูกบาศก์เซนครับ ก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองโอเคไหม นะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม หนึ่ง หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันขอบคุณมากครับผม